ข้อที่ 78 นะครับ จากลำดับชุดตัวอักษรด้านล่าง ชุดตัวอักษรตัวนี้คือชุดตัวอักษรใด โจทย์ให้ชุดตัวอักษรมาครับ มีอยู่ 5 ตัวอักษรคือ T C D U E F แล้วก็ V G H แล้วก็ตัวอักษรสักอย่าง แล้วก็ X K L เราจะดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันเรียงกันเลยเนาะ ในลำดับอักษรภาษาอังกฤษ ก็คือ T U V ตรงนี้ก็ควรเป็น W แล้วก็ X ก็จะตอบข้อคอควายได้เลยนะครับ เรามาดูกันต่อนะฮะ ตรงนี้เป็น C D ตรงเป็น E F G H สักอย่างสักอย่าง แล้วก็เป็น K L ถ้าไล่ตามอักษร A B C ก็ C D E F G H I แล้วก็ J ต่อเลยใช่ไหม I J แล้วก็ K L ตรงนี้เป็น I J ก็ตรงนะครับ ดังนั้นข้อที่ 78 จะตอบข้อคอควายครับผม